ครับผมสวัสดีพี่ทุกคนนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนันเพชรยนต์รถเกรด A นะครับ วันนี้ครับพี่ๆครับเรามาอยู่กับ Vios นะครับผม 1.5 Entry นะครับปี 2021 คันนี้นะนันบอกเลยนะครับว่าคุ้มมากๆคุ้มมากๆพี่ๆครับ คันนี้เลขไมล์แค่ 50,000 กับอีก 8,000 กิโลเมตรครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังกันต่อในคลิปเลยนะครับ ครับก็ขอสวัสดีพี่ๆทุกคนอีกครั้งนึงนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนันเพชรยนต์รถเกรด A นะครับพี่ๆนะ วันนี้เรามาอยู่กับ Vios เช่นเคยนะครับ ผมมาอยู่กับ Vios เช่นเคยนะครับ คันนี้นะพี่ๆนะเป็น Vios นะครับผม Toyota Vios นะครับ 1.5 Entry ครับผมปี 2021 ครับพี่ๆครับ ราคาคันนี้ครับผมเสนอขายที่ 350,000กับอีก 9,000 บาทพี่ๆ 350,000กับอีก 9,000 บาทครับผมกับการผ่อนเริ่มต้นที่ 6,300 บาทตลอดสัญญาครับผม กับรถเลขไมล์เพียงแค่ 58,000 กิโลเมตรเท่านั้นพี่ๆครับ เลขไมล์แค่ 58,000 พี่ๆ 58,000 รถปี 2021 ปีนี้ปี 2025 รถ 4 ปีวิ่งยังไม่ถึง 60,000 โลเลยครับพี่ๆนะ เฉลี่ยแล้วปีหนึ่ง วิ่งไม่ถึง 20,000 โลเลยนะครับผมวิ่งไม่ถึง 20,000 โลเลยนะ บอกเลยว่าสดสดเลยนะครับรถแบบสดมากสวยมากพี่ๆครับ รถดูดีเลยนะครับผมเดี๋ยวนันจะพาไปไล่นะครับพี่ๆนะนันจะพาไปไล่นะครับผมว่าการที่เราจะซื้อ Vios สักคันหนึ่งนะครับผมเราจะดูที่อะไรกันบ้างนะครับผมมีจุดไหนที่ให้ดู มีจุดไหน ให้สังเกตว่า Vios คันนี้หรือคันไหนๆโดนหรือไม่โดน ไม่ว่าจะหน้าจะข้างจะท้ายจะภายใน เดี๋ยวนันพาไปดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับพี่ๆครับมาถึงนะครับนันขอมาให้พี่ๆนะ ดูที่บริเวณข้างหน้ารถก่อนนะครับผม บริเวณข้างหน้ารถนะพี่ๆนะ สังเกตนะครับ ผมโลโก้รถนะ ตัวกระจังหน้านะครับ ที่มีโลโก้รถนะพี่ๆนะ จะเป็นแบบสีดำ matte นะครับ คือสีดำด้านนะพี่ๆตัว Entry นะครับ ตั้งแต่ตัวโลโก้ลงมาเลยจนถึงกระจังหน้าเลยนะพี่ๆนะ จะเป็นแบบสีดำด้านอย่างนี้นะครับ ผมเป็นสีดำด้านอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้านะพี่ๆนะ ตัวไฟหน้านะครับ ทางโรงงานโตโยต้าเขาเรียกว่าเป็นไฟแบบ multi reflector นะครับ หรือว่า halogen reflector นะครับ ความหมายก็คือเป็นไฟฮาโลเจนธรรมดาคุณพี่ๆคือเป็นไฟฮาโลเจนธรรมดานะครับผม คือเขาจะเป็นหลอดไส้สีเหลืองธรรมดานะครับ จะไม่เหมือนกับตัว mid ตัว high เนาะ อันนี้จะเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดานะคุณพี่ๆนะครับ ทีนี้แพนออกมาสักหน่อยหนึ่งนะครับผม สังเกตนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ แต่ว่ามีไฟเลี้ยวในตัวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ Vios ตัว Entry นะพี่ๆนะ ถ้าเป็นตัว Entry นะครับผม ล้อจะได้เป็นล้อกระทะนะครับผมเป็นล้อกระทะนะ แต่ว่ามาพร้อมกับฝาครอบล้อเรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมกับฝาครอบล้อเรียบร้อยแล้ว เบรกนะครับระบบเบรกคู่หน้าเป็นแบบดิสเบรกครับพี่ๆ ส่วนคู่หลังเป็นแบบดรัมเบรกนะครับผม คู่หลังเป็นแบบดรัมเบรกนะ โอเค ทีนี้นันจะพามาดู point แรกเลย point แรกเลยคุณพี่ๆเรามาดูกระจกกันครับผม เรามาดูกระจกกัน ว่ามีวิธีการดูยังไงว่าเป็นกระจกเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้านะครับ ว่าเป็นกระจกเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้าดูยังไงไปดูกันเลยนะครับผม เริ่มที่บานหน้าก่อนเลยพี่ๆครับ จะอยู่ฝั่งข้างคนขับนะพี่ๆกระจกบานหน้าจะอยู่ฝั่งข้างคนขับนะครับผมคือฝั่งหน้าซ้ายของตัวรถนะ คุณพี่มาดูตรงนี้เลยนะครับ มันจะอยู่บริเวณมุมล่างขวาของตัวกระจกนะพี่ๆนะ เขาจะเลเซอร์ฝังไว้ในกระจกเลยนะพี่ๆไม่สามารถ คือถ้าเป็นกระจกแท้นะพี่ๆนะเขาจะเลเซอร์ฝังไว้เลยนะครับโตโยต้าอย่างนี้นะโตโยต้าเท่านั้นนะพี่ๆนะ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับผมอันนี้คือกระจกเดิมที่ไม่กะขออภัยครับ นี่คือกระจกเดิมที่ไม่ ผ่านการเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะคุณพี่นะเราไล่มานะครับผมจะเป็นกระจกขออภัยครับ กระจกประตูบานข้างนะพี่ๆ กระจกประตูบานข้างนะครับผม โตโยต้านะพี่ๆนะโตโยต้านะ บานหลังครับ ไปกันเรื่อยๆนะ เดี๋ยวนันจะพาไปช้าๆนะครับผมเดี๋ยวจะเวียนหัวกันโตโยต้านะครับผมโตโยต้านะ บานหลังครับโหแสงมืดมากเลยครับผม จะอยู่ตรงนี้นะครับผม โตโยต้านะพี่ๆนะบานหลังนะครับ บานหลังนะ มาดูประตูฝั่ง หลังคนขับนะครับผม โตโยต้าเช่นกันครับโตโยต้าเช่นกันนะครับ ประตูคนขับครับโตโยต้าครับคุณพี่ๆโตโยต้านะครับผมคันนี้มีตำหนินะมีตำหนิคือฟิล์มนะครับผมฟิล์มฝั่งประตูคนขับนะพี่ๆแต่ไม่ต้องกังวลครับผมไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเซลล์นันจัดให้ครับผมเปลี่ยนได้แน่นอน เปลี่ยนเดี๋ยวนันจัดการเปลี่ยนให้แน่นอนนะครับ ถ้าคุณพี่สนใจคันนี้นะครับผมนันบอกเลยนะรถเลขไมล์แค่ไม่ถึง 60,000 กิโลคุณพี่ๆรถเลขไมล์แค่ไม่ถึง 60,000 กิโลเมตรอะครับผม เราได้ รถสภาพนี้แบบ นันการันตีเลยครับว่าเพชรยนต์ของเรานะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับผมว่ารถทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อกับสีไม่มีกรอไมล์ไม่มีจมน้ำนะครับผมคือไม่มีเลยนะเคสเหล่านี้นะครับผมคือถ้ามีแล้วคุณพี่ๆมาซื้อแล้วแล้วตรวจเจอภายหลังนะครับผมเพชรยนต์ซื้อคืนเต็มจำนวนเงินเลยนะครับ แล้วก็นันต้นคลิปไม่ได้พูดไปนะครับผม หากคุณพี่ๆคุณผู้ชมนะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย เครดิตดีนะครับผมฟรีดาวน์เลยนะครับ ขอแค่คุณพี่ๆนะ ไม่ติดเครดิตล่าช้า ไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะครับผม นันสู้ทุกคันนันดันให้ทุกเคสเลยนะพี่ๆนะนันสู้ทุกคันนันดันให้ทุกเคสนะครับผม คุณพี่ๆสบายใจได้เลย และเรา ในกรณีที่คุณพี่ๆไม่สะดวกเดินทางมาชมรถที่เต็นท์รถยนต์นะ ทางเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยทั้ง 77 จังหวัดนะครับผม 77 จังหวัดนะพี่ๆนะแล้วก็มีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านคุณพี่ๆเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับประมาณนี้โอเคต่อไปจุดต่อไปนะครับ อีกหนึ่ง point สำคัญมากๆคุณพี่ๆไม่ดูไม่ได้เลยนะครับผมไม่ดูไม่ได้เลยนะ <coughs> เรามาดูน็อตที่น็อตประตู อันนี้คือน็อตประตูนะพี่ๆนะ ฝั่งข้างคนขับนะครับผมสังเกตนะครับหัวน็อตนะไม่มีใคร <coughs> ขออภัยครับหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะพี่ๆไม่มีรอยขันแม้แต่น้อยนะครับผมและจุดสำคัญครับพี่ๆครับ แผ่นเพจคุณพี่ๆแผ่นเพจ Toyota Vios นะครับต้องอยู่ฝั่งประตูข้างคนขับเท่านั้นนะครับผมและแผ่นเพจต้องอยู่เดิมๆติด อยู่ตรงบริเวณเสาบีตรงนี้เท่านั้นนะพี่ๆนะเท่านั้นเลยนะครับเน้นย้ำนะว่าต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับผมถ้าแผ่นเพจหายไปแผ่นเพจหายไปนะครับแผ่นเพจไม่สามารถ หาซื้อจากข้างนอกได้นะครับผมบอกเลยนะ อันนี้การันตีถึงความเดิมของรถคุณพี่ๆการันตีถึงความเดิมนะครับผมจุดต่อมานะครับสำคัญอีกเช่นเคยครับสำคัญมากๆในการดู Vios นะครับผม น็อตเสา B นะครับเป็นน็อตเสา B นะจะอยู่ระหว่าง ประตูบานหน้ากับประตูบานหลังนะครับผมน็อตเสา B คู่บนนะผม คมๆอย่างนี้นะพี่ๆน็อตเสา B คู่ล่างนะครับ ต้องคมๆเนียนๆอย่างนี้นะพี่ๆนะ อ่ะคุณพี่ นั่นให้ดูเม็ดอาร์คด้วย สักครู่นะครับ จุด spot เม็ดอาร์คนะครับต้องอยู่สวยคมเนียน อย่างนี้เลยนะครับต้องอย่างนี้นะพี่ๆอย่างนี้เลยนะต้องอย่างนี้เลยนะ อันนี้การันตีได้เลยนะครับว่าตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงตอนนี้นะพี่ๆ คันนี้นะยังไม่มีโดนเลยนะพี่ๆยังไม่มีจุดไหนที่โดนเลยนะครับผมยังไม่มีเลยนะครับมาดูตรงนี้ครับผม <coughs> ประตูบานหลังมีอะไรให้ดู อันนี้เป็นอีกหนึ่ง point สำคัญมากๆคุณพี่ๆครับเป็นอีกหนึ่ง point สำคัญมากๆนะ จะอยู่ประมาณ ช่วง 45 องศาของประตูหลังนะครับผมให้ดึงยางตรงนี้ออกมาดูนะพี่ๆให้ดึงออกมาดูนะครับผมอันนี้คือเทคนิคการดู Vios นะพี่ๆนะ อ่ะอย่างคันนี้นะครับเป็นตัว Entry นะครับสี Grey Metallic หรือว่าสีเทานะพี่ๆคุณพี่ๆสังเกตสีตรงนี้นะครับผม คุณพี่ๆน่าจะเห็นนะคุณพี่ๆ ลองจินตนาการภาพตามนั้นนะครับผม คือเวลาที่โรงงานโตโยต้าครับผมเขาจะทำสีโครงสร้างรถนะครับเขาปัจจุบันเขาใช้เป็นระบบ robot นะครับผมคือหุ่นยนต์ robot นะครับ โดย robot เนี่ยจะมาจับตรงนี้คุณพี่ๆซึ่งจะมีสองฝั่งนะครับฝั่งนู้นด้วยนะครับผมฝั่งคนขับนะแล้วก็ฝั่งข้างคนขับนะครับผม ตัวมือ robot จะมาจับตรงนี้ครับและนำ ตัวถังของรถคันนี้ ลงไปชุบในบ่อสีนะครับผมและเมื่อเอาขึ้นมาแล้วแล้วตัวมือจับปล่อย ปึ๊บ มันก็จะทิ้งรอยอย่างนี้ไว้นะครับผมทิ้งรอยอย่างนี้ไว้นะคุณพี่ ถ้ารอยแบบนี้ยังอยู่นะคุณพี่นะ สบายใจได้เลยครับว่าคันนี้ บางเดิมแน่นอน เนียนๆ ไม่มีโดนอย่างแน่นอน นัน confirm นันการันตีเลยนะครับผม โอเคประมาณนี้นะคุณพี่ๆประมาณนี้นันลืมเรื่องสเปคยางไปเลย นันลืมเรื่องยางไปเลยนะครับผมคันนี้นะครับ ได้เป็นยาง Firestone นะครับ ยาง Firestone นันหาสเปคสักครู่นะครับสเปค18560/15นะครับผม ได้เป็นยางปี 2024 นะครับคันนี้ได้เป็นปี 24 แล้วนะคุณพี่ๆในส่วนของไฟท้ายก็ได้มาเป็นแบบไฟท้ายเป็น LED เรียบร้อยแล้วนะคุณพี่ๆนะเดี๋ยวจุดต่อไปนะครับผมเดี๋ยวนันจะพาไปดูภายใน พอสังเขปนะครับ แล้วก็จะให้ดูห้องเครื่องกับฝาโปร่งท้ายว่ามีอะไรบ้างนะพี่ๆนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับไปดูที่ภายในก่อนนะพี่ๆ ภายในนะครับในส่วนของภายในนะจะตัว entry นะครับ จะเป็นโทนดำๆอย่างนี้เลยคุณพี่จะเป็นโทนดำๆอย่างนี้เลยนะครับผมเบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับผมเป็นเบาะผ้านะ มีการเล่นลายตรงกลางอย่างนี้นะคุณพี่ๆอันนี้คือรถเลขไมล์ไม่ถึง 60,000 กิโลเมตรนะคุณพี่ๆบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะครับผม ไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดแม้แต่น้อยเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับผมไม่มีเลยนะรอยฉีกขาดมาดูกันครับผม เลขไมล์นะครับเห็นไหมครับ570,000ขออภัยครับ57,000นะครับผม นันตีไปให้เลย58,000นะคุณพี่ๆนะ แอร์ยังเป็นอนาล็อกมือหมุนนะครับผมก็เปิดปิด แบบปกติเลย หมุนเอาตามความแรงตามความต้องการของคุณพี่เลยนะครับผม ส่วนตัวเครื่องเล่นวิทยุนะครับ จะเป็นแบบ CD ธรรมดานะครับผมแต่สามารถเสียบ USB ได้นะครับ แล้วก็มีรูแจ็ค 3.5 นะครับรู AUX นะ AUX 3.5 นะครับผม เปิดปิดก็กดตรงนี้ธรรมดาทั่วไปเลยนะครับผม เกียร์นะครับเป็นเกียร์แบบ sequential shift เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถตบเกียร์เล่นเกียร์เองได้เลยนะคุณพี่นะ ตบเกียร์เล่นเกียร์เองได้เลยนะครับ โยกมาตรงนี้ตบเกียร์เล่นเกียร์เองได้เลย ภายใน Vios ไม่มีอะไรมากมายคุณพี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวนั่นจะพาไปดูที่ฝากระโปรงท้ายแล้วก็ฝากระโปรงหน้านะพี่ๆว่ามี point ไหนที่มันมี point สำคัญมากๆครับผมในฝากระโปรงท้ายกับฝากระโปรงหน้าว่าเราต้องดูที่อะไรนะคุณพี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ครับพี่ๆครับนี่จะเป็นในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะครับผมนะ ฝากระโปรงท้ายนะครับ เปิดมาจุดแรกให้ดูตรงนี้เลยคุณพี่น็อตฝาโปรงครับผมน็อตฝาโปรงเคยโดนขันไหม ไม่เคยเลยนะครับ หัวคมๆเนียนๆสวยๆนะครับ ผมอ่ะมาดูฝั่งคนขับด้วย นะครับ ไม่เคยผ่านการถอดมาอย่างแน่นอนนะครับ ผมนันการันตีว่าเพชรยนต์เราคัดรถเกรด A เท่านั้นนะครับ เน้นย้ำเลยว่าคัดเกรด A นะครับ ผมภายในนะครับ จุด spot เม็ดอาร์คนะพี่ๆนะ จุด spot เม็ดอาร์คนะครับผมครบครบเลยครบครบเลยนะครับ ผมทีนี้มาดูนี่ครับยางอะไหล่นะคุณพี่ๆโอ้โหยางเดิมแบบเดิมไม่ผ่านการใช้เลยนะคุณพี่ๆนะ mark ยางนะครับยังอยู่เลยนะครับ mark ยางนะครับ มาร์คที่หน้ายางนะครับ ยังอยู่เลยนะครับผม ชุดแม่แรงนะครับ อยู่ครบเลยทีนี้ครับคุณพี่ๆที่นันบอกว่าพอยต์สำคัญมากๆในการดู Vios นะว่าท้ายโดนหรือเปล่านะครับผม ดูตรงนี้คุณพี่ๆเห็นซีลสีเหลืองไหมครับผมซีลสีเหลืองๆนี้นะครับ ซีลสีเหลืองๆนี้นะคุณพี่นะเขาเรียกว่าซีลยางมะพร้าวสีไข่ไก่นะครับผมซีลยางมะพร้าวสีไข่ไก่นะครับ ถ้าซีลนี้ยังอยู่นะคุณพี่ๆถ้าซีลนี้ยังอยู่นะเน้นย้ำว่าถ้าซีลนี้ยังอยู่นะครับผมคุณพี่สบายใจได้เลย คุณพี่สบายใจได้เลยครับว่าคันนี้ ท้ายไม่โดนมาอย่างแน่นอนครับผมเพราะมันเป็นซีลเดิมที่ออกจากโรงงานครับคุณพี่ๆมันเป็นซีลเดิมที่ออกจาก โรงงานผลิตโตโยต้าเลย นะครับ โดยคืออย่างนี้คุณพี่ๆลองจินตนาการตามนั้นนะถ้ารถโดนชนท้ายมาใช่ไหมครับถ้ารถโดนชนท้ายมาใช่ไหมคุณพี่ๆเขาต้องเอารถไปเข้าอู่สีถูกต้องไหมครับเมื่อเขาเอารถไปเข้าอู่สีเนี่ยช่างเขาต้องเคาะต้องซ่อม ต้องทำสีทีเนี้ยไอ้ซีลตัวเนี้ยคุณพี่ๆซีลตัวนี้มันจะหายไปครับผม ตราบใดที่ซีลนี้ยังอยู่ก็คือ คุณพี่ๆสบายใจได้เลยว่าไม่มีโดนอย่างแน่นอนนะครับผมนะและอีกจุดที่มีให้ดูนะคุณพี่ๆอีกจุดที่มีให้ดูนะคือไฟท้ายนะครับ คุณพี่สังเกตนะจะมีคำว่าสแตนเล่นะครับผมสแตนเล่นะอันนี้ฝั่งคนขับนะครับอันนี้ฝั่งข้างคนขับนะครับสแตนเล่เช่นกันนะพี่ๆสแตนเล่เช่นกันนะครับผมทีนี้สแตนเล่คืออะไรคุณพี่ๆสแตนเล่นะครับสแตนเล่เป็นบริษัทที่ผลิต part ชิ้นส่วน ให้กับบริษัทผลิตรถยนต์ครับผมซึ่งในที่นี้สแตนเล่ผลิตไฟท้ายคู่นี้ให้กับ โรงงานโตโยต้าครับผมคุณพี่ๆ ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะนันพูดเลยนะยังไม่เปิดฝากระโปรงนะยังไม่มีจุดไหนที่โดนเลยนะครับคันนี้ แล้วเลขไมล์ไม่ถึง 60,000 ด้วยคุณพี่ๆ เดี๋ยวเราไปดูในฝากระโปรงกันต่อครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าห้องเครื่อง 2 NR FBE Duo VVTi นะครับจับคู่กับเกียร์ CVT แบบ 7 สปีดนะครับคุณพี่ครับ นั้นให้สังเกตเลยนะครับจุดแรกมาดูตรงนี้เลยนะพี่ๆนะ ไม่มีคราบกาวสีแปลกๆหรือไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะครับผมการันตีว่ารถไม่เคยผ่านการเปิดฝามาอย่างแน่นอนนะครับมาดูกันที่น็อตฝาโปรงนะครับคุณพี่ครับน็อตฝาโปรงนะครับคู่บนนะน็อตฝาโปรงคู่ล่างนะครับผมสังเกตนะไม่มีรอยขันแม้แต่น้อยเลยนะคุณพี่ๆเดิมสนิทเดิมสนิทเลยน็อตแก้มครับผม น็อตแก้มนะครับไล่มาเลยน็อตไล่มาเลยนี่น็อตคานครับคุณพี่น็อตคานนะครับ มาฝั่งนี้ครับผมน็อตคานนะคุณพี่ๆน็อตคานนะ ไล่ไปครับน็อตแก้มคุณพี่ น็อตแก้มครับผม น็อตฝาโปรงตัวล่างครับน็อตฝาโปรงตัวบนนะไม่มีโดนนะแต่จุดเดียวเลยนะคุณพี่ๆไม่มีโดนเลยนะครับผมเบ้าโช้คคุณพี่ๆเบ้าโช้คนะครับผม จุดสปอตเม็ดอาร์คนะครับสวยงามอย่างนี้เลยนะครับการันตีไม่มีโดนอย่างแน่นอนเมื่อกี้ไฟท้ายเราดูแล้วเป็นของสแตนเล่ใช่ไหมพี่ๆไฟหน้าก็มีให้ดูเหมือนกันครับผม สังเกตนะครับไทโคอิโตะนะครับผมมาดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ ไทโคอิโตะนะครับไทโคอิโตะเช่นเดียวกันกับสแตนเล่คุณพี่ขออภัยครับไทโคอิโตะก็คือ บริษัทที่ผลิต part ชิ้นส่วนให้กับโรงงานผลิตรถยนต์นะครับซึ่งในที่นี้ไทโคอิโตะผลิตไฟหน้าคู่นี้ให้กับโรงงานโตโยต้านะคุณพี่ๆนะ ดูมาถึงตอนนี้นะคุณพี่ๆถ้าคุณพี่ๆดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับผมนันเชื่อเลยนะครับว่าคุณพี่ดู Vios เป็นอย่างแน่นอนนะครับผมนันพาไปดูมาแล้วทุกซอกทุกมุมเลยนะคุณพี่ๆแล้วการันตีเลยนะว่าคันนี้ไม่มีโดนเลยนะครับไม่มีโดนเลยแม้แต่จุดเดียวนะจะมีติดปัญหาก็อาจจะเป็นเรื่องฟิล์มแต่ว่าเรื่องฟิล์มไม่ต้องกังวลเลยคุณพี่ๆทางเรา จัดการให้ได้หมดทุกอย่างครับผมเพียงแค่คุณพี่ๆติดต่อนันมานะครับ 0625469917 นะครับ 0625469917 นะคุณพี่ๆนัน อยู่ประจำการเพชรยนต์สาขาสุวินวงศ์46 นะคุณพี่ๆหากคุณพี่ๆ walk in เข้ามาด้านหน้านะครับจะมีพี่ๆเซลล์นะครับนั่งรอรับลูกค้าอยู่นะครับผมเมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้แจ้งพี่เซลล์ได้เลยว่ามาติดต่อเซลล์นันทีมคุณบิวนะครับเน้นย้ำมาติดต่อเซลล์นันทีมคุณบิวนะครับผมนันบริการให้ทุกระดับประทับใจอย่างแน่นอนพี่ๆนะครับผมยังไงก็นันฝากไว้ด้วยนะครับกับ Vios 1.5 Entry คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสดมากๆสดมากๆนะครับผมไมล์น้อยมากๆจริงๆนะครับรถดูดีรถสวยรถสวยรถดูดี นะครับคุณพี่ๆ ประมาณนี้ครับผมวันนี้ก็จากกันไปเพียงเท่านี้ครับคุณพี่ๆครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ